สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะ เวลานี้ก็ สามทุ่มกว่าๆแล้วค่ะ ดูนะคะ ตะวันนะคะ บ่เห็นค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะ เวลาเดิมๆนะคะ มื้อนี้สิพาเข้าสวนนะคะปุ๋ยสิพามาเบิงนะคะ ว่า อันผักอิหยังที่ปลูก ไว้กินตอนช่วงหน้าหนาวค่ะ กักตุนนะคะ กักตุนอาหารไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาเริ่มปลูกตั้งแต่ตอนนี้นะคะ พอถึงเวลาพอเข้าหน้าหนาวปุ๊บนี่เฮามาปลูกมันก็สิตายค่ะ แต่ว่าเฮาปลูกตั้งแต่ช่วงนี้เนี่ย พอมันเข้าฤดูกาลของ อันหน้าหนาวแล้วก็หิมะตกเนี่ยมันก็สิอยู่ได้ค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ ตามไปดูค่ะ ปุ้ยจะซูมให้เบิ่งนะคะ
นี่ค่ะ
ผักนะคะ ที่มันทนหนาวนะคะ มาเบิ่งนะคะ มันก็กำลังหน่อยๆอยู่ค่ะ ซุ่มนี่แหละค่ะ มันจะเป็นตระกูลกะหล่ำนะคะกะหล่ำแล้วก็คะน้ายักษ์นะคะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นตระกูลเดียวกันนั่นตัวนี้แหละค่ะ บางหัวมันก็สิหัวกลมๆจังซี่นะคะ แล้วก็บางหัวมันก็จะเป็นแบบสามเหลี่ยมค่ะ อันนี้ปุ้ยก็บ่ฮู้ค่ะ เพราะว่าปุ้ยปลูกหลายพันธุ์ นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ มันก็จะเป็น แบบว่า ประมาณว่า คล้ายๆอันคะน้านั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันจะมีดอก มันคือกันน้ำอยู่หมองหันล่ะค่ะนี่ เพียงแต่ว่ามันกำลังอันนี้คือ ใหญ่ต้นน้อยมาปลูกค่ะ นี่ค่ะอย่างที่ปุ๋ยปลูก อันนี้แหละ มันคล้ายกัน สังเกตที่ใบนะคะ ใบมันสิห่อหอคือกันค่ะ นี่แหละค่ะ ที่มันทน หนาวนะคะ ส่วนมากนะคะผักที่ทนหนาวก็จะเป็นตระกูลกะหล่ำค่ะ สิเป็นกะหล่ำ ม่วงก็ใช่นะคะกะหล่ำหัวสีขาวกะหล่ำหัวสามเหลี่ยมก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็คะน้ายักษ์ที่นิยมกินก้านนะจ๊ะ นี่ค่ะ คือแบบปลูกแบบทั่วทีปทั่วแดนค่ะ แบบ ไม่ได้ปลูกเป็นแถวๆหรอกค่ะ แบบว่าที่มองได้มันว่าง ปุ๋ยก็ปลูกค่ะ เห็นบ่นะ มองได้มันแบบว่าทำเป็นร่วงยาวได้มันก็ยาวไปเลยค่ะนี่แหละค่ะ เดี๋ยวถาเบิ่งตอนมันใหญ่เดี๋ยวจะหาว่า บ่ให้เบิ่งตอนมันน้อยนะคะ ถามว่าการปลูกผักว่าคะใส่ปุ๋ยบ่ล็อตนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยค่ะ คือจากที่แบบว่า พื้นที่มันสิอยู่ใกล้ ใกล้กับขี้งัวของงัวเห็นบ่คะแต่ว่างัวขายไปแล้วค่ะ ตอนแรกสิเหลืออยู่สองโตวอยู่นะคะ ขายไปแล้ว ปกติขี้งัวมันสิไหลลงมาในที่ดินนี่แหละค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ดินงามค่ะ ก็บ่ต้อง บ่ต้องใส่ปุ๋ยหยังเลยค่ะ เห็นบ่ นี่ เปลิคินนะคะ เปลิคินผักชีสเปนนะคะ ที่เฮาตัด เห็นบ่ ตัดแล้วมันก็ป่งขึ้นมาใหม่เห็นบ่คะ ความงามก็คือเก่าอยู่เห็นบ่ นั่นล่ะค่ะ ที่มันทนหนาวนะคะ อะไรที่มันทนหนาวได้เราก็ปลูกแค่นั้นเองค่ะ มันมีบ่กี่อย่างค่ะ มันมีแบบตระกูลคะน้ากินใบค่ะ กินตะก้านนะ อันนี้ก็ ซูม ผักสลัดค่ะ ปลูกยามใดก็เสียค่าคู่ตลอดเลยค่ะ ให้นกมันจิกกินใบก่อนนะคะ จังสิหาหยังมาคุ้มค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ มันบ่ตาย เพียงแต่ว่ามันถูกทำร้ายแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวมันก็ปงมาใหม่ เห็นบ่ มันก็ปงอยู่ได้ล่ะ งาม ปงมาใหม่ก็งามได้คือกันค่ะ บ่เกินสองอาทิตย์ดอกค่ะ เดี๋ยวก็ใหญ่ได้กิน เห็นบ่ พอคุมจังสีมันก็บ่มาแล้ว นี่ก็ตระกูลต้นหอมค่ะ หอมหัวใหญ่หอมเปรย์นั่นละ สีแดง คิดว่าประมาณสองร้อยหัวค่ะ แต่ว่ามันสิมีสองแถวที่เป็นอันกระเทียมหอมค่ะ นี่ต้นกระเทียมหอม ซอยใส่ซุปค่ะ ไหนๆก็ มาแล้วนะคะบ่อยากให้เสียเวลาเวลานะคะก็สิพาชม สวนผักสักเล็กน้อยค่ะ มื้อนี้บ่พาเก็บดอกค่ะ <laughs> ถ้าเก็บมื้อหลัง เพราะว่าเก็บไปมื้อนั้นก็ยังพอมีกินอยู่ค่ะยามแบบว่า เฮาบ่มีมันหมดจังเสียจังเก็บ แต่ว่าสิเก็บอันนี้ ผักชีสเปนไปอยู่เป็นเล็กขินนะคะ เพื่อเฮ็ดซุป เห็นบ่ ตอนแรกมันทำท่ามันสิบ่ใหญ่เด้นี่ เบิ่งติล่ะใหญ่มามันก็ใหญ่ ตอนนี้ก็มืดแล้วค่ะ แสงบ่มีนะคะ แต่ว่าก็พอแนมเห็นอยู่ นี่ภูมิใจนำเสนอค่ะ ต้นบักพริก เห็นบ่ มีหน่วยแล้วนะคะ แต่ละต้นก็เริ่มมีหน่วยอยู่ค่ะนี่ เห็นบ่คะ พอเก็บได้ตำอยู่ค่ะ มาผสมผสมกัน นะ นี่สิให้เบิ่ง อัน ซุ่มนี้มันก็สิเป็นแบบว่า อีหยังก็ บักเขือเทศเชอรี่แล้วก็บักเขือเทศหน่วยใหญ่ทั้งหมดเลยค่ะป้าปนกันไป อันนี้ก็อันกระชอฟ้านะคะ คือตอนนี้คือน่าจะสี่ทุ่มแล้วแหละนะคะแสงแสงหมดเลยค่ะ เบิ่งนะคะ นี่ล่ะค่ะที่ปุ๋ยบอกนะคะ คะน้านะคะคะน้ายักษ์ที่ปุ๋ยมักเอิ้นเขามักเก็บก้านเป็นใบๆจั่งซี้ล่ะค่ะกำหนึ่งขายหนึ่งยูโรครึ่งพุ้นเด้ต้องไปซื้ออยู่ในเมืองพุ้นเด้ถ้าสิกินเนี่ยเขาสิเก็บก้านแก่ๆจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าปุ๋ยบ่ได้ย้ายปลูกเอาตัวเนี้ย คือปุ๋ยแบบว่าหว่านเลยนะคะ ปุ๋ยหักกินเห็นบ่ปุ๋ยหักกินเรื่อยๆนั่นนี่มันก็ป่งขึ้นมาใหม่คือเก่าค่ะ นี่ ต้นสลัดนะคะที่ปุ๋ยหว่านเมล็ดไว้ ถั่วแป๊บปุ๋ยเป็นตาได้กินบ่เด้อนี่ เพราะว่าปุ๋ยยังบ่ทันเห็นดอกมันเลยค่ะ <laughs> ย่านแต่ว่าหิมะสิลงมันก่อนนี่ล่ะ เห็นบ่ บวบก็ขึ้นหน่วยไปเรื่อยๆค่ะ เห็นบ่ อันนี้หน่วยใหญ่ มันก็อยู่หม่องดำๆนั่นล่ะค่ะ เห็นบ่ หน่วยใหญ่เลี้ยงเหลือหลายอยู่ประมาณห้าหน่วย นี่ บักเขือเทศนะคะ อย่างที่ให้เห็นนั่นละ มีแต่ตระกูลหัวกะหล่ำเนี่ยแหละค่ะ ที่มันทนหนาว ปลูกทั่วไปซุกซอกเลยค่ะนี่ ซอกนี่ก็มีเด้อนี่ <laughs> ให้แต่พื้นที่มันว่าง แจมหมดค่ะ นี่ผักชี ถ้ามื้ออื่นว่างนะคะ ก็สิมาถอนผักชีอยู่ค่ะ สิถอนหากมันเก็บไว้นะคะ ไว้หาเฮ็ดลูกชิ้นไว้ซาแกงตอนหน้าหนาวค่ะ แกงจงแกงจืดค่ะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวส่วนมากมักสิกินซุปค่ะ เก้ บักเขือเทศก็สุกแล้วค่ะนี่เห็นบ่ ท่านผู้ชมแนมบ่เห็นหรอกค่ะ ว่ามันเหมือนแห้ง เดี๋ยวมื้ออื่นจังมาเบิ่งใหม่ค่ะ สิมาซูมให้เบิ่งอันนี้ก็คือแบบว่าพามาเบิ่งผักที่ปลูกเพราะว่าเพิ่งปลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวสิมาเห็นตอนไงเลยเด้อสิว่าบ่บ่พามาเบิ่งค่ะ โอเคค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Saosurin papearn ในต่างแดนด้วยเด้อค่ะ บ๊ายบายลาไปก่อนค่ะ